เรียนประธานสโมสรการฝึกพูดจังหวัดลำปาง และสวัสดีคณะกรรมการและเพื่อนร่วมรุ่นที่ สี่สิบแปด ทุกท่านครับ กับผมนายพัชรนัยจานชา ชื่อเล่นชื่อว่านุนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ทั้งอดีต ปัจจุบันและก็อนาคตให้เพื่อนๆทุกท่านในห้องนี้ฟังนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยจบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางในสายการศึกษาศิลป์คำนวณนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้เข้าไปศึกษาในมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ สาขานิติศาสตร์บัณฑิตนะครับผมซึ่งเป็นสาขาที่ผมไม่ได้ชอบแต่แรก แต่ด้วยความที่ที่บ้านอยากให้เรียนก็มีการเรียนจนจบไปนะครับผม หลังจากนั้นจบมาครั้งแรกก็ได้เริ่มงานกับธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งอยู่ในสายงานของการทวงหนี้ ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเครียด แล้วก็ทำซ้ำๆอยู่ทุกวัน ซึ่งในทุกวันเนี่ยก็จะต้องมีการคุยกับลูกค้าที่ไม่ได้มีการจ่ายค่างวดรถยนต์ ซึ่งเราก็สะสมสะสมความเครียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้ายผมก็ต้องลาออกจากงานที่ทำงานแรกนะครับผมก็มีการค้นหาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเริ่มงานใหม่ที่สนามบินสุวรรณภูมิในการทำงานเป็นเชฟในเรื่องของอาหารญี่ปุ่น ซึ่งที่ตอนนั้นที่ไปสมัครเพราะเป็นคนที่ชอบในการทำอาหารอยู่แล้วนะครับผมหลังจากที่ได้วิชาความรู้ในการทำอาหารญี่ปุ่นมาได้พอสมควร ผมก็ได้ลาออกแล้วก็กลับมาอยู่ที่ลำปาง ได้เริ่มธุรกิจเล็กๆ คือการทำร้านอาหารฟิวชั่นสไตล์ไทยผสมญี่ปุ่นนะครับผมอยู่ที่กลางเมืองลำปาง แต่ด้วยณตอนนั้นผมเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่รักในความสนุกแล้วก็หลงแสงสีติดจากที่กรุงเทพมา การดำเนินการเปิดร้านก็ทำให้ต้องมีอันปิดไปด้วยความที่ว่านิสัยความเป็นวัยรุ่นของเราเนี่ยครับเพื่อนเยอะแล้วก็สังคมค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผมการทำธุรกิจก็เลยไปไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็ต้องมีอันปิดไปนะครับพอหลังจากนั้นก็ได้มาศึกษาในเรื่องของการทำภาคการเกษตร ซึ่งในการทำการเกษตรเนี่ยผมไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการเกษตรมาก่อนเลย ศึกษาจากคุณพ่อนะครับผมแล้วก็เป็นครูพักลักจำจากเครือข่าย เพราะผมไปรู้จักกับเครือข่ายเครือข่ายหนึ่งชื่อว่า Young Smart Farmer นะครับผมก็ศึกษาทริคการทำเกษตรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทั้งแบบงานวิจัยอะไรต่างๆ ก็ศึกษาหมด ซึ่งขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับว่าชมรมเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่า Young Smart Farmer เนี่ยเป็นเกษตรกรที่มีอายุ สิบเจ็ด ปีถึง สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับที่ทำการเกษตรอยู่แล้ว หรือสนใจที่จะทำการเกษตร เพราะฉะนั้นพอผมเริ่มทำการเกษตรใหม่ๆ จึงได้รู้จักเครือข่ายตรงนี้ เครือข่ายตรงนี้ก็จะเป็นเครือข่ายที่ส่งต่อในเรื่องของภาคการเกษตรของเราทั้งด้านการผลิตการตลาดทั้งออฟไลน์ออนไลน์ ซึ่งผมก็ได้มิตรภาพจากตรงนี้เยอะมากมายนะครับผมซึ่งที่สำคัญเลยเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับสังคมการเกษตร เพราะส่วนมากสังคมการเกษตรเนี่ยจะเป็นผู้สูงวัยเสียส่วนใหญ่ และการทำการเกษตรปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนในภาคการเกษตรเนี่ยเกษตรกรรุ่นใหม่อย่างเราก็ต้องมีการช่วยเหลือ แล้วก็ในเรื่องของการทำเอกสารต่างๆ ที่ทาง เกษตรกรรุ่นเก่าๆเนี่ยไม่สามารถทำได้ทางเราก็จะเป็นจิตอาสาในการไปช่วยเหลือแล้วก็เป็นอาสาในการดำเนินการให้นะครับผม ซึ่งพอทำการเกษตรมาได้สักพักหนึ่งมีความลงตัวแล้วก็สามารถบริหารจัดการหลังบ้านในเรื่องของภาคการเกษตรได้แล้ว ผมก็เลยมีการต่อยอดนะครับผมเพราะที่หน้าบ้านเนี่ยก็จะทำในเรื่องของการค้าขาย เกี่ยวกับ อุปกรณ์การเรียนการศึกษานะครับผมผมก็เลยมีความคิดที่จะจะมาทำในภาคธุรกิจและจึงมาต่อยอดในเรื่องของการค้าขายกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับผมก็จึงได้เข้ามาศึกษาในภาคของเอกชนรู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเครือข่ายของหอการค้าจังหวัดลำปางนะครับผม ซึ่งพอเข้ามาแล้วทุกคน เป็นมิตรแล้วก็เปิดรับเราเราก็มีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่มาเจอกับเพื่อนๆน่ะ มีความสนุกสนานหลายๆครั้งมีการแชร์ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนแนวคิดกันแล้วก็สามารถ ปรึกษากันได้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะครับ ซึ่ง หลายๆคนประสบความสำเร็จแล้วแต่เขาก็ยังที่จะมาคุยกับเราแล้วก็สอนเราในเรื่องของที่เป็นทริคที่เป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับ ซึ่งมองว่าในตรงนี้นะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสตรงนี้แต่ผมคิดว่าผมมีโอกาสตรงนี้แล้วผมก็คิดว่าจะใช้เครือข่ายหรือว่า มิตรภาพต่างๆเนี่ย มาช่วยในการที่จะดำเนิน ชีวิตต่อไปข้างหน้าเพราะตัวอย่างที่ดีมีให้เราเห็นแล้วก็สามารถเป็นไกด์ไลน์แล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดแล้วก็ร่วมที่จะ เป็นส่วนพัฒนาศักยภาพของเราด้วยเหมือนกันเพราะบางครั้งเราอาจจะมองว่าเราเก่งหรือว่าเราดีพอแล้วแต่พอเรามาเจอเพื่อนๆแล้วก็เปิดโลกทัศน์สังคมต่อไปแล้วอะ เรามองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ครึ่งของเขาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นทุกๆคนนะครับไม่ไม่มีใครเก่งค้ำฟ้าแต่ว่าก็ไม่ยากเหมือนกันที่ เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปให้ประสบผลสำเร็จนะครับผม และการเข้ามาเรียนสโมสรการฝึกพูดในครั้งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเข้ามาเรียนเหมือนกันเพราะคุณพ่อก็เคยเรียนมาก่อนในอดีตนะครับแกก็แนะนำให้ผมมาเรียนตรงนี้แล้วผมหวังว่าการเรียนครั้งนี้ก็จะช่วยเป็นการเสริมทักษะให้ผม ประสบความสำเร็จในการพูดเพราะปกติเป็นคนที่ พูดได้อยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งก็จะมีการประหม่าและก็การตื่นเต้นพอสมควรอย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันครับก็มีความตื่นเต้นพอสมควรเหมือนกัน หวังว่าในการเรียนในคอร์สนี้แล้วก็จะช่วยส่งเสริมทักษะของผมได้ดียิ่งขึ้นไปครับขอบคุณครับ